สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะครับสำหรับคาบนี้นะครับครูแพ็กก็จะ มีคลิปนะครับเป็นประเภทของเครื่องดนตรีนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ดูและทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าประเภทเครื่องดนตรีไทยและสากลเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ ประเภทแรกนะครับก็คือประเภทเครื่องดนตรีไทยนะครับเครื่องดนตรีไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น4ประเภทหลักๆเลยนะครับก็คือดีดสีตีและเป่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับประเภทที่1นะครับ ก็คือเครื่องดีดนะครับเครื่องดีดก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้นิ้วดีดหรืออุปกรณ์เขี่ยดีดสายทำให้เกิดเป็นเสียงนะครับในภาพเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นมีภาพของจะเข้นะครับแล้วก็กระจับปี ครับผมกลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องสีนะครับซึ่งเครื่องสีเนี่ยจะใช้คันชักนะครับเสียดสีกับสายเสียงเนี่ยทำให้เกิดเป็นเสียงนะครับซึ่งคันชักเนี่ยมีลักษณะคล้ายภาพของคันธนูนะครับซึ่งเดี๋ยวครูแพ็กจะวงกลมเอาไว้เลยนะครับ โอเคนะครับกลุ่มต่อไปนะครับก็คือประเภทของเครื่องตีนะครับเครื่องตีเนี่ยมีทั้งเครื่องตีที่ใช้ไม้ตีและใช้มือตีนะครับ ยกตัวอย่างในภาพระนาดเอกเนี่ยจะเห็นอุปกรณ์ที่เป็นไม้นะครับส่วนตะโพนและกลองยาวเนี่ยเราจะใช้มือเนี่ยตีลงไปเพื่อให้เกิดเป็นเสียงนะครับ ครับผมและประเภทเครื่องดนตรีไทยประเภทสุดท้ายก็คือเครื่องเป่าเลยครับนะครับเครื่องเป่าก็คือเครื่องที่เราใช้ลมเป่าผ่านแล้วเกิดเป็นเสียงนั่นเองนะครับในภาพคุณครูก็นำเสนอเป็นภาพของขลุ่ยเพียงออนะครับผม ครับต่อไปนะครับเป็นประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับซึ่งเครื่องดนตรีสากลเนี่ยแบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับก็มีเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้เครื่องลมทองเหลืองเครื่องประเภทคีย์บอร์ดและเครื่องประเภทกระทบครับเดี๋ยวแต่ละประเภทจะมีตัวอย่างเครื่องดนตรี แบบไหนนักเรียนรู้จักหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่ประเภทที่1เลยครับ ประเภทที่1นะครับก็คือจะเป็นประเภทเครื่องสายนะครับเครื่องสายเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีแม้ว่าเราจะดีดหรือเราจะสีก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่เครื่องดนตรีนี้มีสายนะครับเราจะจัดอยู่ในประเภทเครื่องสายทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเครื่องสายผ่านไปต่อไปประเภทที่2ครับเครื่องเป่าลมไม้นะครับในภาพเนี่ยก็คือ จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีลมเนี่ยเป่าผ่านเหมือนกันแต่ลักษณะที่คุณครูวงกลมไว้เนี่ยบริเวณปากเป่านะครับปากเป่าเนี่ยก็จะมีลิ้นนะครับลิ้นที่ทำมาจากไม้ไผ่บางๆนะครับซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นประเภทเครื่องลมทองเหลืองนะครับเครื่องลมทองเหลืองเนี่ยก็คือเราจะใช้ริมฝีปากเนี่ยปะทะกับช่องแล้วก็เป่าลมเข้าไปนะครับทั้งตัวเครื่องดนตรีเนี่ยจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับซึ่งนักเรียนอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่นั่นเองนะครับ ที่นักเรียนรู้จักบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าแตรแต่จริงๆชื่อของเขานะครับก็คือทรัมเป็ตนะครับ โอเคนะครับ ประเภทต่อไปนะครับ เครื่องคีย์บอร์ดนะครับ เครื่องคีย์บอร์ดก็คือมีลักษณะเป็นลิ่มนิ้วเรียงติดอยู่เป็นแผงนะครับ มีทั้งเปียโนแอคคอร์เดียนและเครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นที่เด็กเห็นบ่อยๆเลยก็คือเมโลเดียนนั่นเองครับ โอเค ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องประเภทกระทบนะครับ เครื่องกระทบก็คือจะแบ่งเป็น2จำพวกก็คือ เครื่องดำเนินทำนองและเครื่องประกอบจังหวะนะครับ เหมือนในภาพเนี่ยคุณครูก็นำเอาภาพของกลองชุด กลองใหญ่และกลองสแนร์ที่ใช้ในการเดินพาเหรดที่นักเรียนเห็นบ่อยๆเนี่ยมาเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ครับผม สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่าอังกะลุงนะครับ อังกะลุงเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ทำกระบอกเสียงมาจากไม้ไผ่นะครับ บรรเลงด้วยวิธีการเขย่านั่นเอง ซึ่งเดิมนะครับจะนำมาจากหมู่เกาะชวานะครับ ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เลยนะครับ ประเทศไทยก็ได้นำมาบรรเลงนะครับ เพื่อเห็นว่ามีไม้ไผ่เนี่ยอยู่มากมาย ก็เลยปรับ ใช้ให้มี 3 กระบอกเสียงนะครับ เพื่อให้มีลักษณะเสียงต่ำเสียงสูง และเสียงกลางครับ โอเคนะครับ